เฮ้ยโยสวัสดีจ้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Demon Soul Simulator และตอนนี้ครับ map นี้อัปเดตมา 2 รอบแล้วนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชั่น 3.0 จนตอนนี้เป็นเวอร์ชั่น 3.1 นะครับ ผมเพิ่งมีโอกาสได้มาทำคลิปต่อนะครับ เพราะว่าผมไม่ว่างช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตนะครับ ผมจะสรุปในคลิปนี้ละกันนะครับ และจะมาแจกโค้ดใหม่ด้วยนะครับ จะเป็นโค้ดอะไรเนี่ยฝากกันกดไลค์คลิปนี้ไว้ก่อนเลยละกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลย Smoke Bug ร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate 10 บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ID ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ สำหรับโค้ดใหม่นะฮะ ผมจะแจกเลยนะ นี่เข้ามาหน้าโค้ดนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ Demon Soul 200K นะครับ ใส่ไปเลยจ้า เราจะได้คูณ soul 2 เท่านะครับ 30 นาทีแค่นั้นนะครับ คุ้มมากอันนี้คุ้มมาก แนะนำเลยใช้โค้ดอันนี้และปล่อย AFK Farm ไปเลยนะครับ เราจะได้ soul แบบโคตรเยอะ 2 เท่าอ่ะคุณผู้ชมครับ เยอะมาก แล้วสำหรับอัปเดตนะครับ 2 เวอร์ชั่นที่ผ่านมาเนี่ย เวอร์ชั่นที่แล้วนะครับ ก็เพิ่มระบบสัตว์เลี้ยงเข้ามา คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะมีน้องๆสัตว์เลี้ยงนะครับ คอยเกาะแข้งเกาะขาเกาะหน้าเกาะตานะ <laughs> มีสัตว์เลี้ยงกันทุกคนเลยนะครับ ผมก็มีน้องแมวดำนะก็มันไม่ได้มีแค่สัตว์เลี้ยงนะครับ จะมีแก้ระบบ swim นะครับ ก็คือ bug ในการว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ Optimize Performance นะครับ ก็คือแก้ให้มันแบบลื่นมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยเนาะ การซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับ มาซื้อได้เลยตรงนี้ Pet Shop นะครับ นี่ซื้อได้เลย แล้วก็มีให้อัปเกรดด้วยนะครับผม ตรงนี้ซื้อที่ทันจิโร่นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยง แล้วก็อัปเกรดสัตว์เลี้ยงได้ที่น้องเนซึโกะนะครับ มาดูเลย Pet Shop นะครับ มีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง นี่มีน้องมงน้องแมวนู่นนี่นั่นนะครับ เยอะมากแล้วราคาเนี่ยต้องจ่ายเป็น soul นะครับ ก็ฟาร์ม soul ไว้เยอะๆนะครับผม อันนี้ที่เขียนว่า Stock out นะครับ ก็คือมันหมดนะครับ คุณผู้ชมนึกถึง Blox Fruits อ่ะแบบผลหมดขายอ่ะคุณผู้ชมเราต้องรอนะครับ จนกว่ามันจะ reset นะครับ ก็ตามนั้นแหละ แนะนำนะอันไหนเปิดขายก็ซื้อไปเลยนะครับ เดี๋ยวซื้ออะไรดี ผมมีอยู่ 12 ล้าน ซื้ออะไรดีวะสองตัวนี้ผมชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นแมวเหมือนกัน ไม่ใช่แมว <laughs> เวทบอสไม่ใช่แมว มันคือนกนะครับผม อันนี้ละกันนะอันนี้ดีกว่าน่ารักดี <laughs> ไหนดูสิส่วนวิธีการใส่สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้เหมือนเดิมนะ เหมือนที่ใส่ชุดอ่ะ แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บ จะมีตรงนี้นะฮะ กดไปเลย ก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่เราซื้อไว้แล้วนะครับ โผล่มาในหน้าตรงนี้นะ ก็กดใช้ได้เลยนะครับ สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยก็จะบวกค่าโจมตีไปนะครับผม ยิ่งสัตว์เลี้ยงที่มันระดับสูงเนี่ยก็จะบวกเยอะมากขึ้นนะครับ เห็นไหมเนี่ยบวก 6,000 นะฮะ คือสัตว์เลี้ยงระดับเดียวกันเนี่ยมันบวกเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็ดูเอาเนาะตามนั้นนะครับ เมื่อซื้อเสร็จแล้วนะครับ อยากอัปเกรดก็มาอัปเกรดที่น้องเนซึโกะนะครับ ไม่แน่ใจว่าอัพยังไงนะ เนี่ยมันต้องใช้นกตัวเดิมนะครับ2ตัว แต่ว่า มันซื้อไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมหรือว่าต้องรอนะครับอาจจะต้องรอ reset นะน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวผมลองซื้อแมวตัวนี้ดู แมวตัวนี้นะครับแมวตัวนี้มีไหมเนี่ยแมวตัวนี้มี2ตัวแล้วก็อัปเกรดได้นะครับก็อัปเกรดไปเลยเห็นปะมันก็จะเป็น1ดาวนะครับเป็นแมวที่แบบเก่งมากขึ้นประมาณนั้นแหละนะครับก็คือแนะนำว่าถ้ามันยังไม่ reset นะครับกวานแบบซื้อให้หมดเลยทุกตัวนะครับนะเพราะว่ามันต้องซื้ออยู่แล้วนะครับถ้าอยากจะแบบตีบวกน้องๆสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ฟาร์ม soul ไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย soul แม่งสำคัญมากสำคัญมากๆนะครับทั้งการสุ่มตรงนี้อัปเกรดตัวละครอัปเกรดสัตว์เลี้ยงโอ้ยมีอะไรให้ทำเยอะมากๆเลยนะครับเยอะจัดนะ โอ้โห ก็จะมีประมาณนี้แหละสำหรับอัปเดตรอบนี้นะครับตัวละครใหม่มีมาเพิ่มหรือเปล่าไม่ได้มานานก็ไม่ได้มีมาเพิ่มนะครับเท่าเดิมเลยนะฮะแล้วมีน้องๆบางคนนะครับถามว่า game pass อันไหนน่าซื้อบ้างผมก็จะตอบตรงนี้เลยนะครับ game pass ที่น่าซื้อเนี่ยจริงๆแล้วมีไม่เยอะเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับซื้อ game pass auto click มาเลย99 Robux นะครับอันนี้แนะนำจริงๆนะอันนี้ game pass อันนี้นะครับซื้อมาเลยคุ้มมากๆนะครับมันทั้ง auto ต่อยให้แล้วก็ auto skill ให้ด้วยนะครับไม่ต้องเมื่อยมือไม่ต้องใช้ skill อยู่นะครับแล้วแต่สะดวกแหละแล้วก็ game pass ที่น่าซื้อครับก็คืออันนี้คูณทรงคูณ2ต่างๆนานานะครับนี่1 2 3ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็อันนี้ถ้ามีเงินนะครับมันจะได้เปิดการ์ดเร็วๆนะครับผมอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่อย่างอื่นแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะส่วนตัวละครตรงนี้ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับนะมันเหมือนการสุ่มนั่นแหละก็โอเคตามนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับเจอกันครับผม